Wow.
ประกาศประกาศ ขอเชิญพี่น้องชาวบ้านทุกท่าน เข้าร่วมรับฟังการอภิปรายหาเสียงของผู้ลงสมัครเลือกตั้งในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมกันฟังเป็นแนวทางในการเลือกผู้นำมาพัฒนาหมู่บ้านของเรากันเถอะนะครับ ขอบคุณครับ
หมู่บ้านของเราจะมีการเลือกตั้งเหรอครับยาย
ใช่จ้าหลานเอ้ย การเลือกตั้งครั้งนี้ เราจะต้องเลือกคนดี เพื่อจะมาพัฒนาชุมชนของเรานะหลาน
แล้วผมสามารถเลือกตั้งได้แล้วเหรอครับยาย
หลานอายุสิบแปดปีแล้ว หลานจะต้องไปใช้สิทธิ์ของตัวเองนะลูก
ได้ครับยาย พี่น้องเอ้ย ผมอ๋องแอ๋งเบอร์หนึ่ง ใครเลือกผม รับรองว่ามีเงินแจกทุกเทศกาล ถนนหนทางสร้างใหม่หมด น้ำไฟบอกเลยว่าไม่มีขาด อย่าลืมนะครับ เบอร์หนึ่ง
พี่น้องครับ ผมพิธาพรเบอร์สอง ผมขอให้ทุกคนพิจารณานโยบายของผม เราจะสร้างหมู่บ้านให้น่าอยู่ด้วยงบประมาณที่โปร่งใส ผมจะไม่ซื้อเสียงแต่ขอสัญญาว่าจะทำงานอย่างจริงจังเพื่อพี่น้องทุกคนครับ
เฮ้ งานนี้เราต้องชนะแน่ๆ แกไปจัดการตามที่คุยกันไว้เลยนะ
ได้ครับนาย
นี่นี่ลุงป้า สำหรับค่าเดินทางไปเลือกตั้งนะ
อืม แต่ฉันยังไม่รู้เลยว่าจะเลือกใครดีอะ
เลือกใครก็ได้ แต่ถ้าคุณเลือกอ๋องแอ๋งของพวกเรา รับรองว่าหมู่บ้านของเราได้งบเพียบ
เฮ้ยเปี๊ยก แกไปเลือกตั้งวันอาทิตย์หรือเปล่าวะ
เออว่ะ ไม่รู้ว่ะ ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเลือกตั้งเลย
แกต้องไปนะเว้ย เสียงของเราสำคัญ ถ้าเราไม่เลือก คนที่ไม่ดีอาจจะได้เป็น แล้วหมู่บ้านของเรามันจะเป็นยังไงล่ะ
ก็จริงว่ะ พวกเราต้องไปเลือกตั้ง อนาคตหมู่บ้านของเราอยู่ในมือของพวกเรานะเว้ย เฮ้ยภูมิ เราเข้าไปเลือกตั้งกันเถอะ ขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจ ผมสัญญาว่าจะทำเพื่อหมู่บ้านของเราอย่างเต็มที่
นี่ พวกแกทำงานกันยังไงเนี่ย ทำไมรอบนี้ฉันถึงไม่ได้เป็นนายก การเลือกตั้งโปร่งใสเป็นจริงได้ เพราะทุกคนช่วยกันนะยาย
ใช่แล้วหลานเอ้ย เสียงเล็กๆของเราก็มีความหมายนะ
การมีส่วนร่วมคือสิทธิและหน้าที่ที่ช่วยกำหนดอนาคตประเทศ และการเลือกผู้นำที่มีความรับผิดชอบ จะนำมาซึ่งการพัฒนาที่ยั่งยืน อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ